แรกครั้งนี้ 5 ชั่วโมงเลยครับ เพราะว่าเดินทางมาไกลก็เลยให้เรียน 5 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะขับกลับที่สุขุมวิท 101/1 เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ
มือซ้าย
ระวังมอเตอร์ไซค์นะ โอเค ปล่อยรถไหลช้าๆนะครับหมุนครับ เหยียบคลัตช์ไว้นะ เหยียบคลัตช์ไว้ โอเค ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาเบาๆนะครับคืนกลับนะ คืนกลับ ดีครับ ดีครับปล่อยคลัตช์ให้หมดเลย เร่งคันเร่งนิดนึงนะครับ รถคันสีขาวกำลังจะออกมานะครับ ช้าๆไว้นะ อย่าเพิ่งเร็ว สายตามองข้างหน้าไว้ มีคันอีกคันหนึ่งจะออกมานะ ผ่อนคันเร่งยกคันเร่งก่อนแป๊บแป๊บหนึ่งเร่งยกคันเร่งก่อน ดีครับเร่งต่อเลย ถ้าปลอดภัยเราเร่งต่อได้แต่ระวังจักรยานที่อยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้เราใช้เกียร์2อยู่นะ โอเคครับ ระวังจักรยานนะครับ ถ้าปลอดภัยเร่งเพิ่มนิดนึงครับแซงจักรยานขึ้นไปเลยครับ ดีครับสายตามองข้างหน้าไว้ ใช้เกียร์2อยู่ได้นะครับ ข้างหน้าทางโค้งระวังไว้ด้วย สายตามองข้างหน้ามองไปไกลๆยาวๆเลย ตอนนี้ใช้เกียร์2อยู่นะ ผมจะให้ใช้เกียร์3เลยนะเร่งคันเร่งนิดนึงครับ โอเค เวลาเปลี่ยนเกียร์นะ ได้ยังเอ่ยได้แล้วเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วยกคันเร่ง วางขึ้นตรงๆครับ ขึ้นตรงๆโอเค พอเราเหยียบคลัตช์เมื่อกี้เนี่ยต้องผ่อนคันเร่งด้วย
ครับ
นะครับ ถ้าเหยียบคลัตช์แล้วคันเร่งเราไม่ผ่อนเนี่ยจะได้ยินเสียงคันเร่ง
ครับ
นะครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วผ่อนคันเร่งแล้วถึงจะเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้ตอนนี้ใช้เกียร์อะไรอยู่ครับ
เกียร์สามครับ
ดีครับ มอเตอร์ไซค์ข้างหน้าสวนมานะครับระวังโอเคครับ ปลอดภัยและเร่งได้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางแยกข้างหน้านะครับ จะเลี้ยวซ้ายนะ แต่เรามาเกียร์3อยู่ก็ต้องลดเกียร์เป็นเกียร์2ด้วยนะครับตอนนี้ไปเกียร์3ก่อนได้เรื่อยๆเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับทางหน้าเป็นทางแยกนะ จากเกียร์3ลดเป็นเกียร์2ครับ เหยียบคลัตช์ให้สุด จากเกียร์3พักเกียร์ว่างก่อนดันซ้ายดันลงถูกต้องครับสลับมองข้างหน้า
นี่ครับ
มองกระจกซ้าย มอไซค์มาแต่อยู่ไกลนะครับ อย่าเหยียบคันเร่งครับ เท้าต้องอยู่ที่เบรก เท้าอยู่ที่เบรกหมุน เมื่อกี้เท้าไปเหยียบผิดโดนคันเร่งนะ โอเค ขึ้นกลับครับ ขึ้นกลับปล่อยคลัตช์แล้วเร่งคันเร่งเบาๆ เมื่อกี้ไปเหยียบผิดโดนอะไร
การเร่งครับ
โดนคันเร่งถูกต้องแต่ครูเหยียบเบรกไว้ให้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ที่เราเหยียบคันเร่งแล้วรถไม่พุ่งอ่ะเป็นเพราะว่าเราเหยียบคลัตช์กันไว้
ครับผม
อ่ะค่ะ สายตามองข้างหน้านะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาระวังมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมา โอเค เร่งต่อได้นิดนึงครับ เร่งต่อได้นิดนึง เพราะนั้นถ้าเป็นจุดที่อันตรายหรือเป็นทางแยกเนี่ย เราอาจจะเหยียบคลัตช์กันไว้ก่อนได้นะครับ ถ้าตกใจเหยียบคันเร่งก็จะไม่พุ่งนะ ตอนนี้เท้าขวาวางไว้ที่เบรกนะครับหมุนมองหน้ารถครับ มองไปทางหน้ารถ มองไปทางหน้ารถนะ ให้อยู่ในเลนเราไว้นะ ให้รถตรงก่อน ขึ้นมาได้กลับ แล้วเร่งคันเร่งต่อนิดนึง ต่อเนื่องเลยครับ ดีครับ มองข้างหน้าต่อเนื่องเลย ใช้เกียร์2ไปก่อนครับเร่งคันเร่งต่อเนื่องได้เลยครับ จุดไหนอันตรายเราก็ไปช้าไว้ก่อน ข้างหน้าเป็นสะพานเดี๋ยวพอกำลังจะขึ้นเนินของสะพานเนี่ยยกคันเร่งก่อน ถ้ายังเร็วอยู่รถจะกระโดด ตอนลงช้าลงนิดนึงนะครับแต่เบรกไปนิดนึงถ้าปลอดภัยแล้วยกเบรกครับเร่งคันเร่งต่อนิดนึงได้เดี๋ยวสุดทางข้างหน้าจะเลี้ยวซ้ายนะครับมุมในการเลี้ยวซ้ายข้างหน้าจะค่อนข้างแคบนะ ระวังรถที่เลี้ยวสวนเข้ามาด้วยระวังมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า ทางแยกอยู่ข้างหน้านะครับจะต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไม่น้อยกว่า30 เมตรเปิดไฟเลี้ยวซ้ายได้ มองกระจกซ้ายมองครั้งที่หนึ่งก่อนก็ได้ครับมีมอเตอร์ไซค์แต่อยู่ไกลนะ มองไปข้างหน้าก่อนเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ก่อนจะเลี้ยวเราก็มองซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่อนคันเร่งยกคันเร่งก่อนมองซ้ายอีกครั้งหนึ่งเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดนะครับ มองขวามีใครไหม เดี๋ยวก่อนคันนี้เขาเลี้ยวมองข้างหน้าไปได้ครับหมุนครับหมุน หมุนเยอะๆนะหมุนเยอะๆดีครับมีอะไรผมช่วยให้ คืนกลับปล่อยคลัตช์ต่อเนื่องไป โอเคปล่อยคลัตช์แล้วเร่งคันเร่งนิดนึงครับ โอเคเร่งเบาๆต่อเนื่องได้เลยนะใช้เกียร์2ไปตลอดก่อน สายตามองข้างหน้าระวังมอเตอร์ไซค์สวนมา โอเคเร่งเพิ่มอีกนิดเดียวพอ เดี๋ยวข้างหน้าจะเลี้ยวขวานะครับ หน้าจะเลี้ยวขวา ก่อนที่จะเลี้ยวนะครับให้รถอยู่กลางๆไว้นะครับรถอย่าชิดขวามากเกินไปถ้าชิดขวามากเกินไป รถฝั่ง ที่อยู่ทางด้านขวาจะเลี้ยวเข้ามาอาจจะอันตรายกับรถเราได้นะเพราะนั้นรถเราจะไม่ชิดขวาตรงเส้นสีเหลืองมากเกินไปนะให้อยู่กลางๆไว้ เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดก่อน มองทางขวานะครับคันนี้ เขาคนละทางกับเรานะระวังจักรยานให้จักรยานไปก่อนปล่อยคลัตช์เบาๆปล่อยเบาๆดีครับมองข้างหน้า ให้หน้ารถอย่าเพิ่งคืนนะคืนดีครับปล่อยคลัตช์ก่อน แล้วก็สายตามองข้างหน้าปลอดภัยแล้วเร่งเบาๆต่อเนื่องได้เลยครับตามมองข้างหน้าไว้ครับเร่งเพิ่มได้นิดนึงได้ครับเพราะข้างหน้ายังว่างอยู่นะเร่งเบาๆนะ ระวังรถทางขวานะครับ ทางขวาจะออกมาไหมครับดูระวังรถให้แท็กซี่ออกมาก่อนเหยียบคลัตช์กันไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเหยียบคลัตช์ไปไว้ก่อนโอเคนะปล่อยคลัตช์ปล่อยละครั้งระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยปล่อยคลัตช์ปล่อยละครั้งนะ ระวังจากมอเตอร์ไซค์นะเหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบคลัตช์กลับใหม่ๆปล่อยคลัตช์ใหม่ปล่อยละครั้งนะดีครับรถไม่ดับดีแล้วโอเคปล่อยคลัตช์ที่เหลือ เร่งคันเร่งให้ผมนิดนึง แล้วขับตรงไปได้ใช้เกียร์2ก่อนนะสถานการณ์รถแบบนี้นะครับถนนแบบนี้นะให้ใช้เกียร์2ไปก่อนเร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้ อย่าเพิ่งเร็วตามจะช้าจะเร็วตามสถานการณ์บนท้องถนนนะครับ เร่งเพิ่มได้อีกนิดนึงครับเพิ่มได้อีกนิดนึงดีครับดีครับ ใช้เกียร์2พอนะ เกียร์2ก็เร่งได้โดยประมาณนะครับ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระวังรถเขาสวนมานะแต่ถ้ารถเขาสวนมาเราจะหักหลบเขาเนี่ยต้องระวังทางซ้ายด้วยนะครับเผื่อมีมอเตอร์ไซค์ขับอยู่ทางด้านซ้ายของเรานะเพราะฉะนั้นถ้าเขาสวนมาเนี่ยอย่างแรกก่อนเราแตะเบรกไว้นิดนึงก่อน นะครับ ถ้าอันตรายเนี่ยเราอาจจะหยุดก่อนได้แต่ถ้าจะหลบซ้ายต้องมองรถทางซ้ายมอเตอร์ไซค์ดีๆเผื่อเขาแทรกขึ้นมาเร่งเพิ่มนิดนึงได้ครับ โอเคนะ ก็ถ้ายังไม่ชำนาญก็ไม่อยากให้เร็วมากนะครับ จะอันตราย ตอนนี้มอเตอร์ไซค์เห็นไหมแทรกขึ้นมานี่ต้องระวัง เดี๋ยวผมจะให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงโลตัสเอ็กซ์เพรสนะทางด้านข้างหน้าซ้ายมือนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก่อน เห็นมอเตอร์ไซค์เลี้ยวไหมนะเราจะเลี้ยวซ้ายตรงมอเตอร์ไซค์ที่เลี้ยวขึ้นไปนะครับมองกระจกซ้ายไม่มีใครนะครับเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะสายตามองข้างหน้า หมุนซ้ายเลยครับหมุนระวังมอเตอร์ไซค์ปล่อยคลัตช์ออกมานิดนึงก่อนดีครับเอาขึ้นกลับ มีที่จอดไหมเอ่ยท่าทางจะไม่มีที่จอด เดี๋ยวก่อนไม่มีนะที่จอดเต็มหมดเลย นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคงจะต้องให้ไปจอดฝั่งตรงข้ามก่อน เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับเหยียบคลัตช์ก่อน โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวานะเปิดไฟเลี้ยวขวาหมุนนะครับมองหน้ารถเหยียบคลัตช์ไว้นะ ช้าๆนะครับตรงนี้ซอยแคบนะครับมีรถหน่อยมอเตอร์ไซค์กำลังมานี่ระวังปล่อยคลัตช์ไปได้ครับมองหน้ารถด้วยช้าๆโอเคหมุนขวานิดนึงระวังรถเข็นฝั่งตรงข้าม ปล่อยคลัตช์เบาๆคืนอะไรครับเหยียบคลัตช์กันไว้เหยียบคลัตช์กันไว้เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์นะโอเคปล่อยคลัตช์ครับปล่อยคลัตช์ เราจะตรงนะเราจะตรงไปฝั่งตรงข้ามเลย นะครับเพราะเมื่อกี้โลตัสเอ็กซ์เพรสไม่มีที่จอดที่จอดเต็มหมดเราจะตรงไปฝั่งตรงข้าม เหยียบคลัตช์ให้สุดครับ เหยียบคลัตช์สุดนะแต่เบรกนิดนึงนะครับเรามองขวามองซ้ายนะครับเราจะตรงนะ โอเคถ้าเราจะตรงนะเราจะไม่เปิดไฟนี้เนี่ยนะครับไฟนี้ไฟฉุกเฉินเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราจะตรงนะผ่านทางแยกเราตรงนะเปิดไฟตรงนี้นะ ทางซ้ายเนี่ยทางซ้ายมือแยกทางซ้ายเขาจะเห็นไฟทางด้านซ้ายของเราไฟสีเหลืองที่กระพริบเขานึกว่าเราจะเลี้ยวซ้าย
อ๋อครับผม
ถ้าเราเปิดตรงนี้นะเปิดไฟฉุกเฉินตรงนี้นะไฟกระพริบทางด้านขวาตรงทางด้านขวามือเรานะรถทางขวาก็นึกว่าเราจะเลี้ยวขวานะครับเพราะนั้นถ้าเราจะตรงเราไม่เปิดไฟอะไรเลยนะ
ครับ
โอเคครับปล่อยรถไหลช้าๆไปได้แล้วครับมองซ้ายด้วยเราจะตรงนะปล่อยคลัตช์ครับ ไปเลยครับไปเลยช้าๆโอเคมองข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ ไป กลับรถ นะครับไปกลับรถข้างหน้านะแล้วก็มาจอดริมกำแพงนะครับ โอเคตรงไปก่อนนะตรงไปก่อน ตรงไปก่อนเดี๋ยวเราจะถอยหลังลงไปเข้าไปในซอยนะครับตอนนี้เราจะตรงไปก่อนนะ โอเคตอนนี้เหยียบคลัตช์ให้สุดก่อนแล้วเหยียบเบรก เหยียบต่อ โอเคครับหยุดรถนะครับตอนนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินได้เพื่อให้ข้างหลังเขารู้นะว่าเรากำลังถอยหลังเข้าเกียร์ถอยหลังครับว่างขวาสุดลงโอเคนะเราจะถอยหลังปล่อยเบรกครับมองทางขวานี่เห็นไหมมันมีซอยอยู่ทางขวามือเห็นไหมปล่อยคลัตช์เบาๆแล้วก็หมุนขวาหมุน นะครับมองกระจกด้วยครับมองกระจกให้ท้ายรถเข้าไปช้าๆอย่าเร็วให้ท้ายรถขึ้นไปในซอยปล่อยคลัตช์แล้วก็มองทางด้านซ้ายด้วย มองขวาด้วยนะครับมองซ้ายด้วยมองขวาด้วยปล่อยคลัตช์เบรกไม่กดแน่นนะช้าๆช้าๆโอเคมองซ้ายมองขวานะครับรถตรงแล้วคืนกลับครับคืนอะไรกลับ แล้วก็ถอยลงไปนิดนึงถอยหลังลงไปนิดนึงครับถอยหลังไปนิดนึงมองซ้ายมองขวาถอยไปนิดนึงครับ ปล่อยคลัตช์เบาๆนะครับระวังดับนะ หยุดหยุดโอเคเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ปิดไฟฉุกเฉินครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายระวังมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า เบรกไม่กดนะครับปล่อยคลัตช์เบาๆเราเลี้ยวซ้ายนะ มองขวามีใครไหมเอ่ย มองข้างหน้ารถโอเคได้แล้วหมุนเลยครับมองไปข้างหน้ามองขวาซ้ำอีกทีนึง มองมอเตอร์ไซค์ครับเราให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน ปล่อยคลัตช์เบาๆ ขึ้นครับขึ้นกลับก่อนขึ้นกลับก่อนโอเคเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเราจะจอดชิดซ้ายข้างกำแพงนะทางซ้ายไม่มีใครแทรกขึ้นมานะครับปล่อยคลัตช์เบาๆ โอเคนะระวังนะครับระวังมองปลายกระโปรงด้านซ้ายนะครับอย่าให้ชิดไปทางขอบกำแพงมากนะปล่อยคลัตช์เบาๆครับ โอเคนะ
ได้ครับครู
เดี๋ยวเราจอดตรงแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าข้างหน้าก็น่าจะมีที่เผื่อไว้ให้รถอีกคันหนึ่งจอดนะครับโอเคครับเข้าเกียร์ว่างก่อนแล้วดึงเบรกมือ
ได้
แล้วตอนนี้เวลาจอดนะครับก็จะไม่ชิดกำแพงมากจนเกินไปเพราะถ้าชิดมากครูก็จะลงยาก นะครับแล้วก็ทางขวานะรถของเราทางขวาก็ไม่ขวางถนนมากนะครับรถผ่านไปผ่านมาก็ได้ใช่ไหมอย่าเพิ่งดับเครื่องยนต์ตั้งพวงมาลัยให้ตรงก่อน เดี๋ยวคุยกันก่อนแป๊บหนึ่ง ก็วันนี้เรียนกับครูกี่ชั่วโมง
5 ชั่วโมงครับครู
5 ชั่วโมงแล้วก็ได้ฝึก ท่าสอบทั้งหมดเลยนะเดินหน้าถอยหลังด้วย
ครับผม ครับ
ขับเดินหน้าจอดเทียบฟุตบาทด้วยถอยหลังจอดเทียบฟุตบาทด้วยนะพร้อมกับ
ครับผม
ไปหยุดรถตรงที่ลาดชันสะพาน
ครับผม
นะครับวันนี้เรียน5 ชั่วโมงได้4ท่าเลย
ครับผม
นะครับก็วันนี้ก็ให้ขับกลับมาด้วย
ครับ
นะครับก็เป็นไงขับกลับวันนี้วันแรกจาก
ดีมากครับครู
นี้ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าไม่ดับเลยนะ
ครับ
ไม่ดับเลยนะวันนี้วันแรกนะ
ครับ
ก็อาจจะพูดง่ายอาจจะกระตุกกระตักหน่อยก็ไม่เป็นไรเป็นธรรมดาของครั้งแรกถูกต้องครั้งแรกในชีวิตก็
ครั้งแรกในชีวิตครับครับผม ครับผม
ไม่ดับก็ถือว่าโอเคส่วนการที่ขับกระตุกอะไรบ้างเนี่ยก็เป็นธรรมดาของมือใหม่
ครับครู ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไว้ครั้งหน้าก็คือวันพรุ่งนี้อีก5 ชั่วโมง
ครับผม
เพราะว่าน้องเล็กนี่คือเรียนกับครูใน10 ชั่วโมงนะครับเพราะว่า เรียนกับครู10 ชั่วโมงแล้วเดินทางมาไกล นะครับขับมอเตอร์ไซค์มาจากแถวบ้านหม้อใช่ไหม
ครับผม
บ้านหม้อก็คือแถวแถวใกล้ๆกับ
สนามหลวง
สนามหลวงถูกต้องเดินทางมาไกลก็ครูก็ให้เรียนครั้งละ5 ชั่วโมงไปเลย นะครับแล้วก็ทราบจาก YouTube นะ
ครับ
โอเคก็ขอบคุณนะครับที่มาเรียนกับครูนะ
ครับผม
โอเควันนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้ก่อน
ขอบคุณมากครับครูใจดีมากครับ
โอเคสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ